มาพบกับเราใน อี พีสองค่ะ
สอ ง
วันนี้ก็หลังจากที่ อี พี แรกของเราคือไปที่ขนอมนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่ขนอมนี่แหละ
ขนม
แต่กำลังเดินทางไปที่ท่าเรือ
เพื่อที่จะ
ท่าเรือดอนสักใช่ไหม
อ๋อใช่เพื่อที่จะไป ตอบสิ
เพื่อจะไปงานฟูลมูนนะคะ ที่จัดวันที่
ที่เกาะพะงัน
สิบเก้านี้ค่ะ
ครับผม
โอเค นี่เราก็
เดินทางอยู่นะครับ
ค่ะ โดยมีคุณพ่อของน้องพลอยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปถึงท่าเรือเราจะให้ดูบรรยากาศที่ท่าเรือว่าคนจะเยอะขนาดไหน แล้วตอนนี้เราก็ถึงที่ท่าเรือแล้วนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วข้างใน
ก็อยู่กันบนเรือนะคะ
บนเรือค่ะ ค่ะก็
ค่ะ
อ่า ก็ตรงนี้ก็คือเราขึ้นมาชั้นสามนะคะ ก็จะเป็นมีตรงที่เป็นเปิดข้างนอกอะค่ะ
เอ่อ
โอเพนแบบ เออ แล้วก็มีข้างในที่เป็นห้องแอร์ แล้วก็มานั่งห้องแอร์ ก็จะเหมือนแบบ
นี
คล้ายๆแบบรถทั่วร์อะไร ค่ะ ตอน ตอนนี้นะคะ เราก็ถึง ถึงเกาะพะงันกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็ขอไปเติมหน้าก่อน เพราะว่าเมือกหมดแล้ว อยู่บนรถนะคะ ก็คือมาถึงที่เกาะพะงันแล้ว แล้วก็มี อ่า คุณลุงของพลอยนะคะ ก็มารับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาจะพาไปที่พักที่อยู่แถวแถวหาดริ้นเลยที่บริเวณที่จัดงานฟูลมูนนะคะ
หาดดิน
ตอนนี้ก็คือทางก็จะค่อนข้าง
ชัน
ชัน ก็คืออืม
มีโค้งเยอะ
ก็อันตรายค่ะ
ก็อันตรายค่ะ
ก็ <laughs> ไม่แนะนำให้เช่ารถมาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนพามาแล้วก็แบบ
ถ้าไม่
เออ กินอะไรเงี้ยก็เมา อันนี้ก็จะอารมณ์ประมาณเด็กหอนะคะ กินมาม่า แล้วก็ไปเสียเงินค่าเหล้ากันนะคะ
เนี่ยของกูไง ไม่ไอ้นั้นมึงอ่ะ มีแต่กู
แล้วก็เดี๋ยวออกไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
ร้านขายของนะคะ
ร้าน
ก็คือร้านขายเสื้อผ้าสำหรับคนที่จะมา full moon นะคะ
ใช่ค่ะก็
มีแบบเออเสื้อผ้าสีสันเยอะมากเรืองแสงแบบ
เรืองแส ง
ซื้อแล้วแบบปังเกิดมาก ป้าใจดีมากๆค่ะหนูบอกเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ลดราคาให้คน
ใจดีมาก
คนไทยก็คือจะลดราคาให้ ให้ค่อนข้างเยอะอืม
พิเศษสุดๆใส่เนื้อใส่ไข่คือพิเศษมากๆค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้ามานะคะถ้ามา
แนะนำร้านนี้ค่ะ
ร้านนี้นะคะ
อยู่ตรงหน้าเซเว่น อยู่ ไม่ใช่หน้าเซเว่นดิ แถวเซเว่นเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
แถวๆเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเดินมาก็เจอเลยเป็นร้านแรกแบบโอเค confirm เยี่ยม แล้วคุยแล้วเมื่อกี้
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลัง อ่า เดินไปดูว่าหาดริ้นอยู่ตรงไหนนะคะ บริเวณที่จัดงาน
ซึ่งตอนนี้รถจะเฉี่ยวตูดกูแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามใช่ไหม ร้อนมากๆนะคะ ก็ฝรั่งเต็มเกาะค่ะสุดยอด
เข้ามาท่องเที่ยวเมืองไทย บอก I like I like full moon
I like <laughs> และตอนนี้เราอยู่กันที่หาดริ้นนะคะ
เกาะพะงัน
นี
สวยมากๆเลยค่ะ
่ โอ้ย ร้อนมาก <laughs> ค่ะ ก็จะมี
ฝรั่งมานอนอาบ
บรรดา อ่า
ต่างชาตินะคะ
ใช่
เขามานอนอาบแดด
จากทั่วทุกมุมโลกค่ะ บอกเลย ก็มากันนะคะ นี่
แต่ก็หาดก็
หาดก็สวยอยู่นะ
สวยค่ะแต่
น้ำก็ใสอยู่ ไหมวะ
ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้กว้าง
อืม ก็นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางวันนะคะ ตอนนี้ก็ บ่ายสามกว่าๆร้อนมาก
เกือบบ่ายเกือบสี่โมงแล้ว
โอ้ ดำดำ ค่ะ
ค่ะ
บอกเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนกลางคืนจะเป็นยังไง
ติดตาม
นะคะ
นะคะ เดี๋ยวถ่าย
เขาเรียกว่า ฝรั่งคือแทบจะไม่เจอคนไทยเลย
ใช่
มีแต่ฝรั่งทั้งนั้นแล้วคือ
เพราะคนไทยกลัวแดด
ฝรั่งแต่ละคนก็คือว่าเหมือนคัด
คัดสรร
คัด <laughs> คัดมาแล้วว่าต้องมีซิกแพคถึงจะเข้ามาได้
เกรด
ประมาณนั้น ค่ะ สุดยอดค่ะ ให้ดูให้ดู อ๋อ ประมาณนี้นะคะ <laughs> โอเคเจอกัน
ร้อนจ้ะ
ตอนนี้เราก็กำลังเพ้นตัวกันอยู่นะคะ ก็คือซื้อสีมา
นี่
เพ้นเอง
นี่ค่ะเพียงเสร็จแล้ว
อืมต้อง
ก็ทุเรศทุเรศหน่อยนะคะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่า
ประมาณน
ประมาณนี้ค่ะ
ี้ก็คือ มันก็มีที่แบบเพ้นในงาน แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่เห็นที่อ่านรีวิวก็แบบแบบเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทอะไรเงี้ย แต่เราซื้อมาเองก็แบบถูกหารกัน
แต่ก็มันก็มีให้ paint เองด้วยเหมือนกัน สี่สิบบาท แต่ว่าต้อง paint เองที่ข้างหน้าก่อนเข้างาน
หันไปหันไป
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะพอเพ้นเสร็จแล้วก็จะไปงานกันแล้วนะคะ
นี่
ตอนนี้ก็สองทุ่ม สองทุ่มสามทุ่มแล้ว
ใช่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสามทุ่ม สามทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ก็กำลังจะออกไปที่งานนะคะ แต่ว่าเกิดเหตุก็คือ
ฝนตกค่ะ
มึงกูจะมาพังงานแล้วนะทุกคนไปไล่รูปกูด้วยนะ
ก็ เพ้นอะไรกันหมดแล้วก็คือถ้าออกไปก็คือ เละแน่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดไม่รู้จะหยุดตอนไหน
ปักตะไคร้ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะ ไปกันได้ไหม
ร้องมากแล้วนะ
ตอนนี้ก็เปิดเพลงฟังกันในในห้องค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้าไปในงานนะคะ
เขาบอกว่าเลี้ยวซ้าย โอ้ my god
โบชอบมากเลย
เนี่ยกูถ่ายอยู่เนี่ย
It's a musical transaction. No rope, no rope, no more do we snatch rope. Refugees run the seas cause we own our own boat.
I'm on tonight, my hips don't lie, and I'm starting to feel you, boy.
I'm ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางกลับนะคะ ตอนนี้อยู่บนเรือ ค่ะก็ไม่
ดูที่เรานั่งกันสิคะที่นั่ง
ค่ะ
วี ไอ พี
<laughs> ก็คือมันไม่มีที่นั่งแล้วนะก็ต้องมานั่งแบบนี้ ตาดำมาก ยังไม่ได้นอน
มึงหน้าดำแบบดำดำขึ้นมากเลย
ค่ะ
เออพี่โบเอีย
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว
เอ็นดูเอ็น
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ อี พีหน้านะคะถ้าเราได้ไปเที่ยวที่ไหนอีกก็จะมาอัปเดต
เขาก็ดีอะเร็วดีนะแต่ว่า
บ๊ายบาย
เกี่ยวไหม
<laughs> ปาดนมขนาดนี้